สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดา ช้วนกุลเช่นเคยนะคะ พบกันในวันนี้เนี่ยแหมการเมืองก็ยังคงดูอีรุงตุงนางกันไปหมดนะคะถ้าเปรียบกับความรักนี่ก็ไม่รู้ว่ารักกี่เศร้าเหมือนกันปกติรักก็จะมี3เศร้านะคะอันนี้จะ4เศร้าหรือ5เศร้าหรือกี่เศร้าก็ไม่รู้เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีเอาละบางคนก็มองว่าเอ๊ะส้มกับแดง DNA เดียวกันหรือไม่บางส่วนก็หันไปดูแต่ภูมิใจไทยเขาก็เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งมาเพื่อไทยที่แตกออกไปดูเป็น DNA เดียวกันกว่าหรือเปล่า หันมาดูอีกพรรคหนึ่งพรรคกล้าธรรมก็ถูกมองก่อนหน้านี้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาของเพื่อไทยแต่ปรากฏว่าพอแยกออกมาก็ถูกมองว่าเอ๊ะทรยศหักหลังอะไรยังไงกันหรือไม่ ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันยังไงค่ะเพราะสถานการณ์ในเรื่องของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ดูเหมือนว่า แดงจะเอาแน่ชวนส้มมาส้มก็ดูเหมือนจะร่วมด้วยแต่ในขณะเดียวกันการที่ส้มเนี่ย จี้ในเรื่องของการปราบแก๊งสแกมเมอร์อะไรต่างๆนานาหรือที่เราได้เห็นว่ามีการแฉเกี่ยวกับเรื่องของโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนของโควต้าของ องค์การทหารผ่านศึกแล้วก็ที่ไปพ่วงเกี่ยวกับทางส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วยซึ่งมันอยู่ในการดูแลของพรรคกล้าธรรมเนี่ยนะคะ ก็เลยมองว่าอันเนี้ย เป็นการจะไปตีกล้าธรรมเพื่อพุ่งเป้าทำให้ภูมิใจไทยได้คะแนนหรือเปล่าเพราะเพื่อไทยที่มีข่าวว่าจะซื้อตัวกันมาจะมาอยู่กับกล้าธรรมก็คงไม่กล้าถ้าชื่อเสียงไม่ดีอาจจะเป็น หวยไปออกที่ภูมิใจไทยก็ได้ความอีรุงตุงนางนี้เดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูริปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่เรียกว่าอะไรดีคะเนี่ย การเมืองมันไม่สามเศร้าแล้วนะคะมันไม่รู้ว่ากี่เศร้าต่อกี่เศร้า อันนี้เขาเรียกว่า ความยอกย้อนใช่ไหมคะ
คือ การเมืองมันก็เรื่องความรักความชังนะ
อืม
รักกันก็อยู่ด้วยกันชังกันก็ตีจากแต่ว่ามันไม่ใช่ความรักความชังแบบหนุ่มสาว
ค่ะ
มันมีความรักความชังกันด้วยเรื่องของเราของผลประโยชน์
อืม
ไอ้ผลประโยชน์นี่มันเกิดจากอำนาจ เพราะนั้นการที่คนเข้ามาเล่นการเมืองเนี่ยก็ปากก็บอกว่า อยากเสียสละช่วยบ้านช่วยเมืองอะไรก็ว่าไปนะ
ทำเพื่อประชาชน
แต่ว่าถ้าการที่ต้องเสียสละเข้ามาทำงานให้ประชาชนเนี่ย มันมาจากการต้องไปซื้อเสียงจากประชาชน ทุ่มเทหาเสียงเลือกตั้ง มันก็เป็นการลงทุน
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าคนจะเล่นการเมืองด้วยเหตุด้วยความ เป็นฮีโร่โดยลำพังส่วนตัวเองเนี่ย มันก็ถือว่าอย่างนี้ใช่ แต่ถ้าตั้งใจมาเล่นการเมืองแล้วก็ตั้งใจสร้าง ความดีตั้งใจว่าสร้างผลประโยชน์ให้กับประชาชนเพราะหวังว่า จะเข้ามามีอำนาจวาสนาเข้าถึงงบประมาณแผ่นดินอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่ นักการเมืองก็จะมีสองสภาพที่ผมพูดเนี่ยมันก็มีแบบนู้นกับแบบนี้ แต่แบบนู้นน่ะ ที่มาจากการที่ตัวเองเป็นคนถูกประชาชนนิยมชื่นชมเนี่ย มันน้อยไงน้อยน้อย ถ้ามันน้อยสัก46มีคนดีสัก40ไม่ดีสัก60มันก็ยังพอลื่นไหลไปได้นะเพราะไอ้60ที่ไม่ดีมันก็เกรงใจ40แต่ถ้าไอ้คนดีมันเหลือแค่ 10% 5% ในที่เหลือมัน95เป็นคนเป็นพวก แบบที่ว่าเนี่ย มันก็ไม่รอด อย่างยกตัวอย่างสมมติว่า วันนี้ ถ้าพลเอกบุญสินพาดกลาง
ค่ะ
ลงมาเล่นการเมืองไม่ว่าแบบไหนรูปไหนเนี่ย เอานี่ถ้าลงผู้ว่ากทมก็ได้เลยแล้วกัน
<laughs> แม้ว่าจะอยู่ภาคสองกองทัพภาคสองมาก่อน
ทั้งที่ไม่ต้อง หาเสียงมาเลยนะ
ค่ะ
เอาเขาเรียนในร้อยจปรในประเทศไทยในนักเรียนเตรียมทหารเขามีสิทธิ์ ใช่ไหม
อืม
ถ้าลงใน ถ้าตั้งพรรคอีสานบ้านเฮาขึ้นมาเนี่ย
อืมถล่มทลายเลยนะคะ
ก็ปาร์ตี้ลิสต์ก็มาก่อนแล้วอันแรกคือปาร์ตี้ลิสต์เลย
อืม
นะเพราะปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเมื่อเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยมันแบ่งกันอยู่สองพรรคเอง
ค่ะเพื่อไทยกับก้าวไกล
คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเขาแบ่งกันอยู่แค่สองพรรคเอง
ค่ะ
วันนี้ถ้าเผื่อมาลงใหม่ก็อาจจะแบ่งกันระหว่าง 2-3 พรรค ก็อาจจะเป็นพรรคของคุณบุญสินอาจจะได้เยอะหน่อย
อืม
เพราะว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยหรือพรรคอนาคตใหม่เนี่ยใช้เวลาเพียง7 ปี 7 เดือนเอง
ค่ะ
นะ ที่มาถึงพรรคหมายเลขหนึ่งเนี่ย แล้วได้15-14 ล้านเสียงจากปฏิริษีเนี่ย ก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีเอง
ค่ะ
ถ้าคุณทักษิณ รวมตัวกันนะ แล้วเอาคนที่มี หน้าตาดีๆนะเป็นต้นว่าสมมุติว่าวันนี้คนที่ออกในจอหลายๆคนเนี่ยที่ เรตติ้งดีนะ คือว่าคนที่เสพ ข่าวอย่างหน้าจอก็จะมองเห็นแต่สิ่งที่เขาพูด บางคนมันก็ออกมาดูจ้าจ๋าหน้าตาสดทรงสวยงามแต่ที่มาที่ไปนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นะ ก็ เอาคนมาหน้าตาดีๆมาเนี่ยตั้งประกอบเอาคัดจากหน้าจอเลยเนี่ย
อืม
คนไหนที่ดูแล้วออกรายการแล้ว ถี่ยิบ ออกรายการแล้วมีคนดูท่วมท้น ไปเปิดใน YouTube โอ้โหคนตามเยอะ คัดพวกนี้มาสัก36คนเอาครม.พอดี
<laughs>
นะ36กระทรวงพอดี ผมว่า ปฏิริษีมาก่อนเลย แต่นี้ถ้าถามว่า คะแนนศรัทธาเนี่ยคราวแล้วเนี่ยพรรค ก้าวไกลก็ทำมาถึง112เสียง คะแนนเขต
สำหรับเขต
ใช่ไหมบวกกับ39ปฏิริษี
ค่ะ
ผมว่าวันนี้ถ้าเราคัดคนเนี่ยนะ อย่างมีคุณมีรังสีเนี่ยนะที่เรตติ้งดูแล้วตามเรตติ้งดีเนี่ยนะ
อืม ใช่
รังสี
พุ่งพรวดขึ้นมาเลย
คุณศิลป์นะ วันนี้โจ๊กมาละ โจ๊กเข้ามาละนะ
อืม
ตำรวจพันตำรวจเอกอะไรที่คู่กับโจ๊กนี่ก็ ออกทุกรายการเหมือนกัน
วิรุธใช่ไหมคะอืม
ใช่ไหม ถ้าเราคัดคนพวกนี้ออกมาแล้วบอกเฮ้ย มาตั้งพรรคกระแสกันวะ น่ากลัวนะ
อืม
น่ากลัวนะอย่างน้อยปฏิริษีนะ
ค่ะ
ปฏิริษีนี่น่ากลัวนะลงมาปั๊บเนี่ยอ้าว น่ากลัวมากเลยถ้าเผื่อ มีคนที่อยากจะเล่นแบบนี้นะ เพราะว่าก็เรียกว่าเนี่ยกระแสกับกระสุนเนี่ยกระแสมันทำท่าจะเหนือกว่ากระสุนแล้วอ่ะ
อืม ใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้นะผมบอกอย่างเงี้ย
อืม ทีนี้ไหนๆคุณเผด็จมาทางนี้แล้วอะค่ะเลยอยากจะขอชวนวิเคราะห์นิด้าโพลหน่อยที่ล่าสุดเขาไป ดูในส่วนของภาคอีสาน
ผมไม่เชื่อพวกนี้หรอกเพราะการจะได้โพลเนี่ยมันมาจากการตั้งคำถาม
อืม อืม
มันมาจากการตั้งคำถาม
อืม
มันก็พวกนี้ก็จะมีวิชา ที่จะรู้ว่าจิตวิทยาในการตั้งคำถามแบบไหนเพื่อให้ได้ผลยังไง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกผมเชื่อเรื่องกระแสที่จะเกิดจากหน้าจอนี้มากกว่า
อืม
เพราะนี่มันของจริงๆมันของบริสุทธิ์
ค่ะ
ส่วนไอ้รักสามเศร้าสี่เศร้าระหว่างเขาเนี่ยก็ผมบอกแล้วว่า มันอยู่ที่ผลประโยชน์กับอำนาจเพราะว่าความมันไม่จีรังยั่งยืนอ่ะ พร้อมที่จากพร้อมที่จะรักพร้อมจะดีและพร้อมจะไม่ดีกัน
อืม
อย่างคุณธรรมนัสเนี่ย ก่อนหน้านั้นทั้งโลกเลยเชื่อกันว่า เขากับคุณทักษิณไม่มีวันไปจากกัน
อันนี้หลังจากที่กลับมาอยู่กับคุณทักษิณแล้วใช่ไหมคะ
ไม่รู้ล่ะใน ทางความเชื่อ ของผู้คนในสังคม
เพราะตอนแรกเขาไปอยู่กับลุงก่อนถูกไหมคะ
ไม่กระลุงพระทักษิณไม่อยู่
อ๋อ
ใช่ไหม
หลังจากกลับมาก็กลับมาอยู่ด้วยกัน
เขาทักษิณไม่อยู่คุณทักษิณก็เคย คุณเขาก็อยู่กับทักษิณมาตลอด
อืม
แต่ว่าตอนที่ไปอยู่กับลุงก็เพราะเหตุผลว่าก็ถูก ถ้าจะพูดแบบ
ม้าไม้เมืองทรอยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ก็ถูกว่า ถูกเกมบังคับให้ไปอยู่
อืม
ถ้าไม่อยู่จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นขึ้นมา
อ่า
อำนาจมันอำนาจคสช.นี่ อำนาจมันเด็ดขาดนี่
ค่ะ
ถ้าจะเอาใครมาก็บอกต้องถ้าไม่มาก็โดน
อือฮึ
ก็เอามาใช้งาน
ค่ะ
เรื่องของคสช.เป็นรัฐาธิปัตย์และมีม.44 44ด้วย
ใช่ค่ะ
จะเอาใครมาอยู่ก็ได้ นั่นก็ไปเพราะความจำเป็น
อืม
มาคราวนี้ ก็มา ออกมาก็มาตั้ง มาตั้งพกตั้งพรรคอะไรก็ตามแ
ค่ะ
ต่คุณธรรมนัสก็ตอบคำถามนักข่าวว่า พูดไม่ได้
อืม
ทำไมต้องไปงุ้นงี้พูดไม่ได้แล้วก็
อืม
นอกจากคำว่าพูดไม่ได้แล้วก็มีการพูดถึงโทรศัพท์ รับสายโทรศัพท์ แล้วก็
อืม
ต้องออกจากคุณทักษิณเพราะถ้าไม่คุณธรรมนัสไม่ออกมาพรรคภูมิใจไทยก็ไม่มีสิทธิ์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็ไม่มีสิทธิ์
ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ถูกบังคับอีกครั้งหนึ่ง ถ้าจะถามอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เพราะสิ่งที่เขาพูดคำว่าพูดไม่ได้นี่มันไม่ใช่มันเป็นการว่าถูกบีบถูกบังคับละ
อืม
ไม่ใช่เรื่องของ อารมณ์ธรรมดาละเป็นการภาวะจำยอมละ นะ
อืม
อันนี้ก็มา ตอนนี้ก็มาดูว่าทำไม พรรคประชาชนถึงยอมเสี่ยงตาย มาหนุนภูมิใจไทย
ไป อ่า
ก็ต้องจำได้ว่า คุณปรินาเพิ่งติดคุกนะคดีที่ดินราชบุรี
ค่ะ
คุณธนาธรกับครอบครัวก็มีเรื่องที่ดินที่ราชบุรี
ใช่ค่ะ
จะเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าผมก็ ไม่ตัดสิน
อือฮึ
แต่ก็พูดให้เอาไปคิดกันเพราะเรา ไม่ได้พูดให้เชื่อ
อืม
ผมพูดให้คิด
ค่ะ
นะว่าถ้าคนต้องเสีย แม่ ตัวเอง พี่สาวน้องสาว จะต้องมารับ ผล รับกรรม จากการ เล่นการเมืองของเราคนเดียวเนี่ย บางครั้ง มันก็จำยอมต้อง เพิกถอนบางเรื่องออกไป
อืม
แต่นี้การจะออกไปสนับสนุนพรรคที่ รู้สู่เต็มหัวอกเลยว่าเป็นพรรคที่ ไม่มีกระแส
อือฮึ
มันก็ต้องแต่งเรื่อง ให้ชาวบ้าน คือต้องทำให้ ชาวบ้านเจ็บปวดน้อยที่สุดจากการเปลี่ยนแปลงของเรา ใช่ไหม
อืม
ก็เพราะนั้นเขาก็อาจจะถูก ภาวะบีบคั้นอีกแบบหนึ่ง
อือฮึ
นะเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ย เรามีคนที่อยู่ในอำนาจเนี่ยมันมีชนชั้นนำกับชนชั้นสูง
ค่ะ อ้าวเขาไม่ได้อยู่พวกเดียวกันเหรอคะ
ชนชั้นนำมันก็มาจากข้างล่างขึ้นมานำมวลชนแต่คนชั้นสูงเนี่ยเขามาโดย
อยู่แล้ว
เขาเป็นอยู่แล้ว
อืม
เขาอยู่ในฐานะนั้นอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหม ก็เพราะนั้นมันก็ดูแล้วเขาก็มีเหตุผลหรือผมก็มาหาเหตุผลมาให้มาชี้แจงไว้ว่าทำไม พรรคที่ ต้องการจะไปอย่าง ขาวๆในทางการเมืองเล่นการเมืองโดยประกาศว่าไม่ใช้ตังค์
อืม อืม
แล้วเอาใครก็ได้มาเป็นสสเนี่ย
ค่ะ
นะ มันก็เป็นคำตอบคำถามอยู่แล้ว ส่วนพรรค ของคุณอนุทิน เขาก็มีเรื่องมากมายที่จำเป็นต้องป้องกันตัว
ค่ะ
เรื่องหัวสวก็ดีเรื่องเขากระโดงก็ดี
อืม
แม้กระทั่งเรื่องบุกรุกที่ดินที่นู่นที่นี่ก็ดี
อืม
มันก็กลายเป็นคดีความที่เขาต้องเลิกเล่นการเมืองถ้าเผื่อมันเป็นผลทางกฎหมายขึ้นมา
อืม
แต่ว่าก็ต้องเลิกเล่นการเมืองอาจจะเรียกว่าอาจจะเป็น คดีความทางอาญา เพราะนั้นเขาก็ดิ้นสุดชีวิตเหมือนกัน เพื่อจะให้มีอำนาจ และอำนาจนี้ก็จะมาช่วยปัดเป่าคดีความต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็อย่างเราที่เห็นว่า ตั้งแต่คุณอนุทินขึ้นมาเนี่ยเรื่องของหัวสว เรื่องของเขากระโดง ก็หายไป
อืม
มันจะหายนานแค่ไหนก็ต้องรอดู นะว่า แต่ผมว่าอย่างนี้มันไม่มีวันหายหรอก ถ้าเขายังครองหลุดจากอำนาจเมื่อไหร่มันก็กลับมา
อืม
ถ้าเขาจะใช้อำนาจในขณะนี้เปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ ก็ยากเพราะว่ากฎหมายมันต้องแก้โดยสภา และสภาที่มีเพื่อไทยกับ พรรคประชาชนเนี่ย ซึ่งเป็นพรรคที่มีกระแสเนี่ยเขาคงไม่กล้าเสี่ยง เพราะนั้นเรื่องนี้มันคือไม่จบ อาจจะรักสามเศร้าสี่เศร้าเนี่ยยังไงก็ไม่จบ
อืม
เพราะว่ายิ่งดิ้นมันก็ยิ่งจมยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม เหมือนตัวอย่างที่เราเห็นกันอยู่ว่าที่กำลังเป็นเรื่องอื้ออึงอยู่ขณะนี้เยอะแยะไปหมดนะกับ คนชั้นสูงเนี่ยที่มาโดนเรื่องราวต่างๆบี้ขยี้กันอยู่เนี่ยไม่ว่าโจ๊กไม่ว่าใครต่อใคร
อืม
อาชีระขึ้นมาบี้ไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ว่า พยายามจะต่อสู้แต่ยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งจม
อืม
ยิ่งดิ้นยิ่งคือตกไปในหลุม โคลนดูดแล้วเนี่ย ทางที่ดีสุดคือนิ่งที่สุดให้จมช้าที่สุดร้อยคนมาช่วยถ้ายิ่งดิ้นตะกุยตะกายตัวยิ่งมุดลงไปเร็วใหญ่
อืม
เพราะมันเป็นเรื่อง ของกรรมแล้วกัน มันเป็นกฎแห่งกรรม นะใครทำดี มันก็เจ็บปวดน้อยไม่มีคนรังแก ถ้าทำไม่ดีมันก็จะต้องจ่าย เสียหายเยอะมากมาย
อืม
แต่เรื่องนี้ทำให้การเมืองไทยวันนี้มันอยู่ในจุดที่ ถ้าจะนับจาก ถ้าจะนับว่าวันนี้ในรัฐสภาไทยวันนี้ ในวิวของผมนะ
ค่ะ
ที่ทำงานการเมืองอยู่เป็นนักข่าวการเมืองมาเนี่ย60 ปีเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่รัฐสภาไทย ตกต่ำที่สุด
อืม
ของที่สุด
ซึ่งก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยค่ะ จะเรียนถามคุณเผด็จหน่อยว่าแคมเปญล่าสุดของพรรคประชาชนก็คือมีเทาไม่มีเราเนี่ย อันเนี้ย ตีไปที่คือบางคนมองว่าตีไปที่ พรรคสองพยางค์
ก็ต้องถามพรรคประชาชนว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ย สีเทาหรือสีขาว ให้สำหรับในสายตาของ
อืม
พรรคประชาชน
อืม
ต้องถามว่า มีเทาเนี่ยแล้วเทานี่คือใครพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เป็นพรรคขาว เป็นพรรค โปร่งใส เป็นพรรคเทาหรือพรรคดำในสายตาของ คนทั้งพรรคประชาชน คำตอบถ้าเขาบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคขาว ตัวเขาก็อาจจะเทาไปเอง
อืม การออกแคมเปญนี้ลำบากตอน
ไม่ลำบากหรอกเพราะมันเข้ากับบรรยากาศก็เหมือน มีเขาไม่มีเราเหมือนไม่มีสามปออะไรนั่นแหละ
มีลุง มีลุงไม่มีเรา
เรื่องนี้คุณสัญญาสถิรบุตรเขาเอามาใช้คนแรก ในพรรคประชาธิปัตย์ เนี่ยมีเขาไม่มีเราเนี่ยอะไรตอนนี้ก็มันก็กลายเป็นวลีที่เอามาใช้ในการ
อ๋อ
เปลี่ยนในการมาหาเสียงกัน
อืม
เพราะมันก็เอามากระชากความรู้สึกของประชาชน นะ มีเทาไม่มีเราก็คือเราขาวครับ
แล้วสมมุติได้เสียงไม่ถึง250ค่ะ หรือก็ประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านอีกเหมือนเดิม
พรรคทุกพรรคเขาคิดว่าเขามี250แดงนั้นนะ ถ้าเขามีโอกาส
อืม อืม
นะ แต่วันเนี้ย เราก็ต้องมาดูว่าไอ้การที่มีระบบซื้อเสียงเนี่ย จำนวนมหึมาเนี่ย ถ้าการซื้อเสียงมันเกิน250ได้ รัฐบาลก็มาจากรัฐบาลที่ประกอบด้วย
เทา
การซื้อเสียง ก็เป็น โจราประชาธิปไตยไป
ๆอืม
ไม่ใช่ประชาธิปไตย
อืม
เพราะถ้ามาโดยการซื้อเสียงมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ถูกต้องก็ต้องเป็นโจราธิปไตยไป
อืม
แต่ถ้าเผื่อ เต็มไปด้วยการไม่มีสิทธิ์ซื้อเสียงและมีคะแนนมาอย่างขาวก็เป็นประชาธิปไตย
อืม งั้นสรุปว่า คบซ้อนยอกย้อนการเมืองไทยเนี่ยวันนี้ก็คือต่างคนต่างก็คบซ้อนกันไปหมดใช่ไหมคะ
ก็ต่างคนต่างมีโลกของตัวเอง
อืม โลกหลายๆใบ
โลกหลายใบต่างคนต่างก็คิดตอนนี้ก็คิด พรรคประชาชนก็ต้องคิดว่าเขาจะรวมกับใครถ้าเขาไม่ถึงถ้าเขาอยากเป็น
อืม
พรรค เพื่อไทยก็คิดว่าถ้าเรามันตกต่ำขนาดที่ทุกคนพูดถึงว่ามันจะต่ำมากเนี่ย จะอยู่ยังไง จะต้องคบกับใคร
อืม อืม
ถ้าต้องกล้าทำ เพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็การ พรรคประชาชนออกไปข้างนอกได้ เขาอาจจะทำ หรือเพราะเขาเป็นพรรคเดียวกันมาแล้ว ภูมิใจไทย กล้าทำเพื่อไทยเขาเคยเป็นมุมเดียวกันมาตลอด
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี้ถ้าเผื่อ มันไม่คับขัน รวมกับพรรคประชาชนแล้วไม่หวาดเสียว ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
หรือ ให้จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนวะก็ว่ากันไปอีกทีนึงตอนนั้นก็จะแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่การเลือกตั้งของประชาชน
อืม อืม
แต่ถ้าประชาชนทั้งหมดในประเทศไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอยากจะดิ้นรนออกจาก ความเศร้าหมองในวันนี้ อยากต่อสู้กับการคอร์รัปชันบนแผ่นดินในวันนี้ ก็ต้องอย่าเลิกซื้อสิทธิ์เลิกขาย แต่นี้ ไอ้เลิกขายสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยมันคง เลิกยากอ่ะ
ค่ะ
ก็แนะนำไว้ตรงนี้เลยว่า รับเงินใครมาก็ลงทุกเบอร์ไปแล้วกัน ไม่ได้เป็นบัตรเสียไป
<chuckles>
ก็เลยแยกออกว่าระหว่างไอ้บัตรที่ซื้อเนี่ยก็ลงให้เขาหมด ก็เราคนซื่อ เราบริสุทธิ์อ่ะรับเงินใครมาก็ลงให้หมด ไอ้พรรคไอ้ที่เรารับมามันก็จะตายกันไปเองเพราะเป็นบัตรเสีย แต่ถ้าคนที่ไม่ซื้อก็ไปลงตามความรู้สึกศรัทธา
อืม อืม
มันก็จะเป็นบัตรดี
<chuckles> แต่ถ้าบัตรเสียมันเกินบัตรดีแล้วคะคุณเผด็จคะ
ก็แล้วมันก็ไอ้บัตรดีมันก็อยู่ดิบัตรเสียเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาเนี่ยก็คนไปลงใช้สิทธิ์แล้วอ่ะ เขาไม่ประสงค์อ่ะ
อืม
หรือเขาลงไปแบบนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็ใครรับตังค์มาก็ลงให้เห็นว่าพรรคไหนให้ตังค์อ่ะไอ้ที่มันบัตรเสียนี่คือพรรคจ่ายตังค์ทั้งนั้นไงได้แยกแยะให้เห็นเพราะเราพึ่งกตไม่ได้นี่
อืม อืม
เราพึ่งไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ จริง
ไม่ได้เลยอ่ะ
จับ
คนรู้ทั้งชาติทั้งแผ่นดิน
อืม จับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ได้เลยขนาดมีเป็นคลิปนะฮะ คลิป
โอ้โห
ให้เห็นกันจะๆเลย
มัน
ก็ยังไม่มีความผิด
ความจริงเนี่ยการลงโทษเนี่ยพวก องค์การอิสระซึ่งมีอำนาจมากมายเนี่ยมันต้องมีการเอาไปเข้าคุกได้มั่ง
ซึ่งก็เคยแล้วนะคะ
มันก็พอเคยก็ต้องให้คนพวกเดียวกันตัดสินคือพวกองค์กรอิสระด้วยกัน
อืม
มันไม่ใช่ที่อื่นเนี่ย มันต้องให้แยกออกมาดิ
อืม อืม
คู่ดินเอเดียวกันตัดสินกันก็จบดิ เขาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ยิ่งวนกันอีกที่มีสว
แต่นี้ถ้ามาในระบบอื่นมันก็กลายเป็นยาวนาน พ้นสมัย10 ปี5 ปี20 ปีขาดอายุความ
อืม
ไม่ได้มันต้องมา
ค่ะ
เนี่ย
ทีนี้จากสภาพการที่คุณเผด็จบอกเนี่ยเราก็คงจะพอนึกภาพออกนะคะว่าถ้าเราได้นักการเมืองแบบนี้มาเนี่ยสภามันจะเป็นยังไงการเมืองไทยจะเป็นยังไงเดี๋ยวในตอนหน้ามาขยายความกันนะคะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จ ภูริปฏิภาณนะคะ
ดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดีครับ